สวัสดีค่ะทุกคนพี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทิปนะคะ ตอนนี้พี่ละปุ๋ยอยู่ที่วัดชอนชงซานค่ะทุกคนอยู่ที่เกาหลีนะคะ อยู่ที่เกาะเจจูค่ะ วัดนี้จะอยู่ที่ อยู่ที่เชิงเขาฮาลาซานค่ะทุกคน วันแรกอะค่ะที่ไปเที่ยวนะคะ เราขึ้นไปที่ยอดเขาฮาลาซานใช่ไหมคะ ตรงนั้นน่ะก็จะมีฮาลาซาน National Park ค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเขาพามาไหว้พระที่อยู่เชิงเขาฮาลาซาน ซึ่งที่นี่นะคะ อุณหภูมิอะประมาณ ห้า องศาคือเท่าข้างล่างแต่ว่าหนาวมากเลยค่ะเพราะอยู่บนเขา และอีกอย่างหนึ่งคือหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน แต่ ห้า องศาเนี่ยพี่ลาปุ๋ยคิดว่าเราจะรู้สึกเหมือนมันประมาณศูนย์องศาหรือเป็นติดลบเลยนะคะเพราะมันหนาวมากเลยค่ะโอ้ยเห็นไหมคะหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ลาปุ๋ยจะให้ดูวัดนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือวัดนะคะ ตัววัดเขาก็จะใหญ่แล้วก็ตั้งอยู่บน ต่อให้เป็นเชิงเขาแต่เราก็ต้องเดินขึ้นเนินมานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วในขณะนี้ก็จะมีฝนตกพรำๆด้วยนะคะแล้วเราจะได้ยินเสียงคือถ้ามองไปด้านข้างจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน เพราะเนื่องจากมีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยค่ะมาที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นให้เป็นไหว้พระในการขอพรโดยการที่จะจุดเทียนนะคะทุกคน มาถึงเขาก็จะมีกระดาษแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราเขียนชื่อ แล้วก็เอาไปแปะที่ก้นเทียน เทียนก็จะมีบริจาค ห้าพัน ก็จะได้เทียนเล็กขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งหมื่น ก็จะได้แท่งกลางนะคะ แต่ถ้าเป็น สามหมื่น วอนก็จะเป็นแท่งใหญ่แบบนี้ แล้วตัวเนี้ย
ข้าวสารครับ
เป็นข้าวสารค่ะทุกคน ห้าพัน ค่ะ
ผู้หญิงได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะเอาข้าวสารไปถวายด้านบนดีกว่าค่ะทุกคน
อ่ะ อย่างนั้น อันนี้มันเป็นวิดีโอค้างไปเลย
เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ข้าวสารหนึ่งถุง ให้น้องๆอ่ะ บูชาเทียนนะคะ เพื่อขอให้ประสบความสำเร็จส่วนพี่ละปุ๋ยก็จะขอให้ประสบความสำเร็จประดุจ
พี่ปุ๋ยยังไม่ได้เลยพี่เอาไหม ยังไม่ไม่แตะหัวเลย ใช่ยังไม่แตะหัวเลยพี่
เมล็ดข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาข้าวสารกับเทียนเนี่ยนะคะ
เข้าคนเดียวเลยฮะ
ขึ้นไปที่ด้านในวัดนะคะ
โอเค ครับ
ทุกคนเขาบอกว่าถ้าเข้าไปด้านในวัดห้ามเข้าประตูกลางนะคะ จะต้องเข้าประตูด้านข้างเพราะประตูกลางเป็นประตูที่พระสงฆ์เข้าค่ะ
무진상
ครับ ไม่ไม่แน่ใจครับว่า เข้าได้เปล่า เพราะว่าถ้าเราครับ พี่ปุ๋ยยังไม่ได้เลยพี่ เอาไหมยังไม่ไม่แตะหัวเลย ใช่ยังไม่แตะหัวเลยพี่ เข้าคนเดียวเลยฮะ
เดี๋ยวส่งไปให้กระติกน้ำ
โอเค โอเค ครับ
고해 자비수공증성근연법주세모불 남마살바나타 안제 비양내 살바목계 비야 살바나카물라제 바라예마오마.
ขอให้ลูกทำตามคิวเดลี่ไปเลยนี้ประสบความสำเร็จ ขอให้ทำประกันตัวความสำเร็จด้วยเถิด เทียนที่บูชาจากข้างล่างนะคะ เขาก็จะจะมาจุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข้าไปไว้ในตู้ค่ะทุกคน เพราะว่า เขาฉลาดมากเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ในตู้แล้วก็คือ อ๋อ โอเค ต้องเปิดประตูไว้ เพื่อให้ออกซิเจนเข้าค่ะ
ต้องเปิดเอาไว้
ทุกคนครับเขามีตู้ไว้กันลม แต่ว่าเขาบอกว่าจะต้องเปิดตัวประตูไว้หนึ่งบานเพื่อที่จะให้ออกซิเจนเข้าไปนะคะ
โอเค
มีอะไรข้างบนน่ะ
ข้างบนมีโบสถ์เล็กๆอยู่หนึ่งโบสถ์แล้วก็จะมีกิ่งไม้อยู่หนึ่งกิ่งแล้วถ่ายรูปออกมาจะสวยมาก
เหรอ โอเค
เรามีทำวัดอยู่ข้างบนเลย
ใช่
เหรอ เราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันค่ะทุกคนเขาบอกว่า ถ่ายรูปสวยมีโบสถ์อยู่หนึ่งโบสถ์เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเดินขึ้นมาตามทางแบบนี้ค่ะทุกคน เขาจะเป็นบันไดหินนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาคือเดินสักระยะมันจะแฟลตค่ะ เพื่อไม่ให้การเกิดการเหนื่อยมาก แล้วก็จะขึ้นไปอีกสาม step แล้วก็จะแฟลตอีก ตอนนี้เรายังขึ้นมาถึงด้านบนสุดของวัดแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยมาก
ผู้รอดชีวิตอยู่สองคน อยากถ่ายวีดีโอไหมฟันไหม ถ่ายวีดีโอจะได้มีฟันออกมา
ตอนนี้เรายังขึ้นมาถึงด้านบนสุดของวัดแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยมาก
ผู้รอดชีวิตอยู่สองคน อยากถ่ายวีดีโอไหมฟันไหม
พี่ระบุก็ขอจบคลิปพามาไหว้พระถวายข้าวสารกับถวายเทียนที่วัด ชอนชงซานแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ